คืนหนึ่งหลังวันวาเลนไทน์เด็กหญิงคนหนึ่งนั่งตัวสั่นข้างๆคือศพของแม่ที่ยังอุ่นแต่ใครบางคนในบ้านหลังนั้นยังไม่จากไปเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากเงามืดหนีไม่ได้มันกำลังมองอยู่และเมื่อเธอหันไปมองสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอไม่กล้าหายใจอีกเลย หญิงสาวฟิลิปปินส์นั่งนิ่งอยู่กลางห้องเล็กๆไฟดวงเดียวเหนือหัวส่องแสงสีเหลืองหม่นสะท้อนเงาไหวของร่างไร้ลมหายใจบนโลงศพไม้เรียบง่ายกลิ่นน้ำอบและดอกไม้เหี่ยวเฉาคละคลุ้งไปทั่วบรรยากาศเงียบสนิทจนเสียงลมหายใจของเด็กสองคนที่นั่งกอดกันอยู่ข้างๆดังชัดราวกับเสียงสะอื้นแห่งความหวาดกลัว เด็กน้อยทั้งสองสายตาจ้องมองศพของแม่มือเล็กๆจับกันแน่นหน้าซีเซียวราวกับไร้เลือดหล่อเลี้ยงดวงตากลมโตสะท้อนภาพความสยดสยองที่ยังติดตรึงในสมองของพวกเขาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วเกินไปเร็วเสียจนไม่มีเวลาแม้แต่จะกรีดร้อง เสียงปังดังขึ้นจากหน้าประตูบ้านเมื่อคืนวานกระสุนพุ่งทะลุกระจกหน้าต่างก่อนที่ร่างของแม่จะทรุดลงกับพื้นเลือดอุ่นๆไหลนองไปทั่วเด็กทั้งสองแข็งค้างน้ำตาคลอเบ้าแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอมือที่เปื้อนเลือดของแม่ตะเกียกตะกายไปทางพวกเขาก่อนที่เปลือกตาจะปิดลงตลอดกาล ลมกลางคืนพัดกรูเข้ามาทางหน้าต่างที่แตกร้าวผ้าม่านสีขาวปลิวไหวราวกับมีวิญญาณล่องลอยอยู่ในอากาศภายในบ้านเหลือเพียงเสียงนาฬิกาแขวนที่ยังคงเดินไปข้างหน้าอย่างไร้ประนีติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกบรรยากาศเย็นเย็นเยียบสะท้อนความรู้สึกของความตายที่ยังไม่จางหาย ประตูบ้านยังเปิดแง้มรองเท้าหนังของใครบางคนยังทิ้งรอยเปียกไว้ตรงพื้นไม้เสียงฝีเท้าหนักๆค่อยๆใกล้เข้ามา รองเท้าหนังสีดำเปียกชื้นทิ้งรอยน้ำไว้เป็นแนวยาวบนพื้นไม้เก่าเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นเรื่อยๆทุกย่างก้าวเหมือนกดทับลงบนหน้าของเด็กทั้งสองจนแทบหายใจไม่ออกพวกเขากอดกันแน่นขึ้นดวงตาเบิกโพลงขณะที่เงาดำสูงใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ประตูบ้านเปิดค้างเงาของบุคคลปริศนาพาดยาวไปบนพื้นห้องรับแขกมันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเนิ่นนานราวกับกำลังสังเกตการณ์ มือหนึ่งเลื่อนช้าๆไปยังเอวหยิบสิ่งที่สะท้อนแสงสีเงินออกมาเด็กชายตัวสั่นสถานน้องสาวของเขากัดริมฝีปากแน่นจนเลือดซึมแววตาไร้อารมณ์ของคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านฉายชัดเมื่อแสงจากโคมไฟดวงเดียวในห้องจับต้องใบหน้าของมัน ชายร่างสูงใหญ่ในชุดสีดำสนิทดวงตาคมกริบไร้ความเมตตาริมฝีปากของเขาสยยิ้มบางเบารอยยิ้มที่ไม่อาจบ่งบอกถึงความรู้สึกใดนอกจากความเย็นชา เด็กชายกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากภาพแม่ที่ล้มลงกองกับพื้นเมื่อคืนยังติดตรึงอยู่ในหัวเลือดที่อุ่นไหลนองไปทั่วท่าทางทรมานในวินาทีสุดท้ายก่อนที่เธอจะหมดลมหายใจเด็กหญิงตัวน้อยซุกใบหน้าลงกับไหล่พี่ชายของเธอพยายามซ่อนตัวจากสายตาของบุคคลปริศนาแต่เขาเห็นแล้วดวงตาของเขาสบเข้ากับเด็กชายโดยตรงราวกับกำลังมองทะลุเข้าไปถึงจิตวิญญาณ ไม่ต้องกลัวเสียงทุ้มต่ำแฝงแววเย้ยหยันดังขึ้นเขาก้าวเข้ามาช้าๆจงใจลากรองเท้าให้เกิดเสียงก้องไปทั่วห้องมือหนึ่งยังคงจับวัตถุสีเงินแน่นปืนเด็กชายรู้ดีว่ามันคือปืนกระบอกเดียวกับที่ปลิดชีพแม่ของพวกเขาไปเมื่อคืน เขาอยากจะร้องอยากจะกรีดร้องออกมาให้สุดเสียงแต่ร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่างมันเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้น ชายปริศนาเดินเข้ามาใกล้อีกก้าวข้ามร่างไร้ลมหายใจของแม่ไปอย่างไม่ใยดีเสียงรองเท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะชัดเจนจนหัวใจของเด็กชายเต้นโครมครามราวกับจะระเบิดเขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะทำอะไรต่อไป แม่ของพวกแกร้องขอชีวิตก่อนตายเขาพูดเบาๆคล้ายกระซิบแต่ทุกคำที่เปล่งออกมาคล้ายใบมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของเด็กชายเด็กหญิงสะอื้นเงียบๆแต่มือของพี่ชายจับไหล่เธอไว้แน่นพยายามปลอบโยนเธอทั้งที่ตัวเองกำลังหวาดกลัวแทบขาดใจ ดวงตาของชายปริศนาใช้แววเย็นชาก่อนจะลดตัวลงนั่งยองๆตรงหน้าเด็กชายเผชิญหน้ากับเขาโดยตรงเขาหรี่ตามองเข้าไปในดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของเด็กน้อยแล้วหัวเราะเบาๆแกคิดว่าฉันจะฆ่าแกด้วยไหม เด็กชายไม่ตอบแต่หัวใจเต้นรัวเร็วเกินไปจนเขาคิดว่ามันอาจจะหยุดเต้นได้ทุกเมื่อชายปริศนายื่นมือมาช้าๆสัมผัสเบาๆที่ศีรษะของเด็กชายราวกับกำลังลูบไล้อย่างอ่อนโยนแต่ทุกอนูของสัมผัสนั้นเต็มไปด้วยอำนาจและความเหนือกว่า บางทีฉันอาจจะปล่อยให้แกอยู่ต่อไปเพื่อให้แน่ใจว่าแกจะจำสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ไปตลอดชีวิตน้ำเสียงของเขาเรียบเฉยแต่เด็กชายสัมผัสได้ถึงความเย้ยหยันที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง มือใหญ่บีบลงบนหัวไหล่ของเด็กชายแน่นขึ้นเด็กหญิงสะดุ้งเฮือกน้ำตาไหลอาบแก้มขาวซีดเสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเสียงเดียวที่ดังชัดท่ามกลางความเงียบงันของค่ำคืนอันหนาวเหน็บ ชายปริศนาเอียงคอเล็กน้อยราวกับครุ่นคิดอะไรบางอย่างก่อนที่ริมฝีปากของเขาจะแสยะยิ้มกว้างขึ้นอีก แต่บางทีแกอาจจะไม่มีโอกาสได้จดจำอะไรเลย เสียงปืนถูกขึ้นลำกล้องเด็กชายหลับตาปีหัวใจหยุดเต้นไปเสี้ยววินาทีเด็กหญิงกรีดร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง ทันใดนั้นเอง ประตูบ้านกระแทกเปิดออกอย่างแรงเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแต่กระสุนไม่พุ่งไปทางเด็กชายเสียงหวีดของกระสุนแหวกอากาศไปฝังเข้ากับกำแพงไม้ด้านหลังพร้อมกับเสียงลมหายใจหนักของชายปริศนาเขาหันขวับไปตามเสียงฝีเท้ากระชากที่ดังขึ้นทันทีร่างสูงใหญ่ในชุดสีเข้มอีกคนปรากฏขึ้นที่ประตูมือกำปืนแน่นประกายตาคมกริบสะท้อนแสงไฟสลัวในห้องรับแขกใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นเก่าราวกับผ่านการต่อสู้มาอย่างโชคโชน ปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้เสียงของเขาเย็นเยียบทรงพลังแต่อีกฝ่ายเพียงหัวเราะในลำคอแววตาไม่ไหวติงมาช่วยทันเวลาจริงๆชายปริศนาเอ่ยพลางขยับตัวไปข้างหน้าช้าๆดวงตาของเขาไม่ได้ละไปจากชายผู้มาใหม่แต่กลับฉายแววขบขันราวกับสถานการณ์นี้ไม่ใช่ภัยคุกคาม เด็กชายยังคงตัวสั่นขณะที่เด็กหญิงกอหยอนพี่ชายไว้แน่นดวงตาของพวกเขาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของชายทั้งสองแต่ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อยแม้กระทั่งเสียงหายใจก็ยังต้องควบคุมไม่ให้ดังเกินไป ฉันบอกให้ปล่อยเด็ก ชายแปลกหน้าเอ่ยอีกครั้งน้ำเสียงแข็งกร้าวมากขึ้นร่างสูงใหญ่ของเขาขยับเข้ามาใกล้ชายปริศนาก้าวถอยหลังเพียงเล็กน้อยแต่ยังคงใส่ยะยิ้มพลางเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแววตาเต็มไปด้วยความท้าทาย พวกมันไม่มีค่าพอให้ฉันเสียเวลาด้วยซ้ำเขากล่าวก่อนจะสะบัดมือไปด้านข้างขณะที่เสียงกระจกแตกดังขึ้นพร้อมกันชายร่างสูงสูงกระโจนเข้ามาทันทีปืนในมือของเขาถูกยกขึ้นแต่ชายปริศนาไวกว่าเขาหลบหลีกออกไปทางด้านหลังโลงศพอย่างคล่องแคล่วปืนในมือของเขาถูกเหนี่ยวไกอีกครั้ง เสียงกระสุนแหวกอากาศเด็กชายรีบดึงตัวน้องสาวหลบลงหลังเก้าอี้ไม้เก่าๆพวกเขาตัวสั่นเทาแต่ไม่กล้าส่งเสียงใดๆทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไปจากเงียบสงบกลายเป็นสนามรบในพริบตากลิ่นดินปืนคลุ้งไปทั่วอากาศเสียงกระสุนกระทบไม้ดังสะท้อนก้องในบ้านหลังเล็กชายปริศนาเคลื่อนที่ได้รวดเร็วราวกับเงาดำที่ไม่มีตัวตนเขาอ้อมไปด้านหลังพยายามหามุมที่ได้เปรียบ ชายแปลกหน้าที่ยืนขวางประตูไม่โอกาสให้ศัตรูตั้งหลักเขากระโจนเข้าไปโจมตีเสียงกระสุนดังขึ้นอีกสองนัดก่อนที่ทั้งสองจะปะทะกันโดยตรงเสียงร่างกายปะทะกันดังสนั่นแรงกระแทกทำให้โต๊ะกลางห้องล้มระเนระนาดข้าวของกระจัดกระจายเด็กชายกอดน้องสาวไว้แน่นกลั้นหายใจขณะที่พวกเขาเห็นเงาดำสองเงากำลังต่อสู้กันอย่างดูเดือด ชายปริศนาเตะเข้าที่สีข้างของอีกฝ่ายแต่ชายแปลกหน้ากัดฟันแน่นและกระแทกศอกเข้าที่กรามของศัตรูจนมันผงะไปเล็กน้อยแต่อีกฝ่ายยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาพลิกตัวกลับมาและใช้ปืนในมือฟาดเข้าใส่แต่ชายแปลกหน้าก็หลบได้ทันเขาจับข้อมือของชายปริศนาไว้แน่นก่อนจะบิดมันอย่างแรงจนปืนกระเด็นหลุดมือ เสียงกระบอกปืนหล่นกระแทกพื้นไม้ได้ก้องชายปริศนาคำรามด้วยความโมโหเขาพยายามดิ้นรนแต่ถูกเหวี่ยงไปกระแทกผนังบ้านเสียงกระแทกดังลั่นจนเด็กหญิงสะดุ้งโหยงชายแปลกหน้าไม่รอช้าเขาพุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็วหมัดของเขากระแทกเข้าเต็มใบหน้าของชายปริศนาเสียงแตกหักของกระดูกดังขึ้นตามมาด้วยเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด นายแพ้แล้วชายแปลกหน้ากล่าวเสียงเข้มแต่ชายปรินสารที่บัดนี้เลือดกบปากกลับหัวเราะออกมาเสียงของเขาแหบพร่าแต่ยังคงแฝงไปด้วยความขบขันแพ้งั้นเหรอเขากระซิบพลางยิ้มเยาะ ก่อนที่ชายแปลกหน้าจะทันได้ขยับตัวเขาก็เห็นบางอย่างชายปริศนาไม่ได้สนใจตัวเองอีกต่อไปสายตาของเขามองตรงไปยังเด็กชายและเด็กหญิงที่กำลังกอดกันแน่นเขายิ้มกว้างขึ้นดวงตาวาวโรจน์ด้วยความบ้าคลั่ง ฉันอาจจะแพ้แต่พวกมันก็จะไปกับฉันด้วย มือของเขาล้วงบางอย่างออกมาจากเสื้อแจ็คเก็ตเข็มสีเงินยาวคมกริบสะท้อนแสงไฟดวงเดียวในห้องก่อนที่เขาจะขว้างมันออกไปด้วยความเร็วสูงชายแปลกหน้าสบถเสียงดังทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีเขากระโจนไปข้างหน้าแต่เข็มนั้นเร็วเกินไป เด็กหญิงกรีดร้องเมื่อรู้สึกถึงของมีคมแหวกผ่านอากาศตรงมาทางพวกเขาเด็กชายเบิกตากว้างพยายามดึงน้องสาวให้หลบแต่พวกเขาไม่มีทางเร็วพอ ทันใดนั้นเสียงโลหะกระทบไม้ดังขึ้นก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงเด็กชายหอบหายใจหนักมองเห็นชายแปลกหน้ายืนขวางอพวกเขาไว้ข้อมือของเขาถูกเฉือนเป็นทางยาวเลือดไหลซึมลงมาแต่เขาไม่แม้แต่จะขยับใบหน้าของเขานิ่งสงบดวงตาของเขายังจับจ้องไปที่ชายปริศนา แกไม่มีโอกาสแล้วน้ำเสียงของเขาเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ชายปริศนากัดฟันแน่นก่อนจะหัวเราะในลำคอแม้จะรู้ตัวว่าตัวเองไม่มีทางหนีไปจากสถานการณ์นี้ได้แต่รอยยิ้มขององค์เขาก็ยังไม่จางหายแกคิดว่าจบแล้วงั้นเหรอเขาพึมพำจากนั้นหน้าต่างด้านหลังเขาเกะแต่กระจายเงาทะมึนหลายร่างพุ่งเข้ามาพร้อมกับเสียงปืนที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เศษกระจกกระเด็นกระจายทั่วพื้นแสงจันทร์จากภายนอกส่องสะท้อนประกายแหลมคมเงาดำทะมึนหลายร่างพุ่งเข้ามาภายในบ้านเสียงปืนระดมยิงราวกับพายุเหล็กกระสุนพุ่งทะลุเฟอร์นิเจอร์ไม้กระแทกผนังจนเป็นรูพรุนเด็กชายกอดน้องงอสาวแน่นพลางซุกตัวอยู่หลังเก้าอี้ไม้เก่าไม้ที่ตอนนี้มีแต่รอยกระสุนทะลุผ่านมือของเขาปิดปากน้องสาวไว้แน่นไม่ให้เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกไปแม้ว่าตัวเองจะตัวสั่นแทบควบคุมไม่ได้ ชายแปลกหน้าถลันตัวเข้าหาที่กำบังพร้อมปืนในมือเขายกกระบอกปืนขึ้นเล็งอย่างเยือกเย็นร่างของคนชุดดำคนหนึ่งโผล่เข้ามาทางหน้าต่างและในชั่วพริบตากระสุนก็พุ่งเข้าใส่หน้าผากของมันเลือดกระฉูดร่างนั้นร่วงลงกับพื้นไร้ชีวิตเสียงกรีดร้องของพวกมันดังขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้ชายแปลกหน้าหยุดมือเขากระโจนออกจากมุมกำบังปืนในมือระดมยิงอย่างแม่นยำอีกสองร่างล้มลงไปกับพื้นแต่พวกมันยังไม่หมด ชายปริศนาในชุดดำที่ยังคงเลือดอาบริมฝีปากสยักแสดยิ้มอย่างบ้าคลั่งร่างของพรรคพวกเขาทะลักเข้ามาภายในบ้านราวกับฝูงหมาป่าที่ได้กลิ่นเลือดพวกมันกรูกันเข้ามาพร้อมอาวุธทั้งปืนและมีดแสงสะท้อนจากใบมีดสีเงินส่องประกายวาววับชายแปลกหน้าหรี่ตาเขารู้ดีว่าถ้าถูกล้อมไว้โอกาสรอดจะยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆเสียงรองเท้ากระแทกพื้นไม้ดังก้องอีกสามร่างพุ่งเข้าโจมตีชายแปลกหน้าเขาหมุนตัวหลบกระสุนก่อนจะพุ่งเข้าไปซัดศอกกระแทกเข้าที่ขากรรไกรของศัตรูหนึ่งคนเสียงกรามหักดังกรอบตามมาด้วยร่างของมันที่ทรุดลงกับพื้นแต่ยังไม่ทันที่เขาจะตั้งหลักอีกร่างก็พุ่งเข้ามาจากด้านข้างมีดในมือของมันฟาดออกอย่างรวดเร็ว ชายแปลกหน้าหมุนตัวหลบได้อย่างหวุดหวิดแต่เสื้อของเขาถูกกรีดเป็นทางยาวก่อนที่เขาจะใช้มือคว้าข้อมือของศัตรูบิดมันอย่างแรงจนมีดหลุดมือแล้วเตะกลับเข้าไปที่หน้าอกเสียงกระดูกซี่โครงลั่นร่างของมันปลิวไปกระแทกกำแพงแต่ยังมีอีกสองคนที่พุ่งเข้ามาพร้อมกัน ชายปริศนายืนมองฉากนั้นด้วยรอยยิ้มเหยียดหยาดหายหาดหยาดดวงตาของเขาสะท้อนแสงไฟที่สั่นไหวในห้องใบหน้าเปรอะเลือดของเขามองดูเหตุการณ์ราวกับกำลังชมการแสดงที่สนุกสนานเขาหัวเราะในลำคอพลางกระซิบเบาๆแกคิดว่าจะรอดจากพวกมันได้จริงๆเหรอ เสียงกรีดร้องของเด็กหญิงดังขึ้นเมื่อน้ำหนักบางอย่างกระแทกลงกับเก้าอี้ไม้ที่พวกเขาซ่อนอยู่เงาดำของหนึ่งในศัตรูโผล่ขึ้นมามือสักกระชากไหล่ของเด็กชายอย่างแรงดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเบิกกว้างเขาพยายามมอจะดิ้นแต่แรงของเขาสู้ไม่ได้ มือหยาบกระชากตัวเด็กชายขึ้นจากพื้นขณะที่เด็กหญิงร้องไห้กรีดร้องพยายามจะดึงพี่ชายของเธอไว้แต่เธอก็ถูกร่างสูงใหญ่อีกคนกระชากแขนแยกออกจากกันเด็กชายเตะขาของศัตรูอย่างสุดแรงเกิดแต่กลับถูกเหวี่ยงจนหลังฟาดเข้ากับผนังเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเขาดังก้อง ชายแปลกหน้าหันขวับไปเห็นภาพนั้นแววตาของเขาเปลี่ยนไปในทันทีไม่มีเวลาคิดเขากระโจนเข้าใส่ใช้ไหล่กระแทกศัตรูที่จับตัวเด็กชายร่างนั้นเซไปด้านหลังเขาหมุนตัวคว้าปืนจากพื้นและลั่นไกอย่างรวดเร็วกระสุนพุ่งเข้าไปตรงหว่างคิ้วของมันเลือดกระเด็นเปื้อนใบหน้าของเด็กชายที่ยืนอึ้งร่างของมันทรุดลงสิ้นลม ชายแปลกหน้าหอบหายใจแต่ยังไม่ทันที่เขาจะหันไปช่วยเด็กหญิงเสียงกระสุนก็ดังขึ้นอีกครั้งความเจ็บปวดแล่นเข้าที่ไหล่ซ้ายเขาถอยหลังไปหนึ่งก้าวเลือดอุ่นๆไหลซึมออกจากบาดแผลแต่เขายังกัดฟันแน่นพยายามตั้งตัวขึ้น ชายปริศนาเดินเข้ามาใกล้ร่างของเขาเปื้อนเลือดแต่รอยยิ้มยังคงอยู่ในแววตาของเขามีเพียงความบ้าคลั่งแกทำให้เรื่องสนุกขึ้นเยอะเลยนะเขากล่าวเบาๆก่อนจะเลื่อนปืนขึ้นเล็งไปที่เด็กหญิงที่ยังดิ้นรนอยู่ในมือของลูกน้องของเขา อย่าขยับไม่งั้นเด็กนี่ตาย ชายแปลกหน้ากัดฟันแน่นมือของเขากำปืนกว่าเดิมแต่เขารู้ดีว่าในสถานการณ์นี้เขาไม่มีโอกาสที่จะยิงก่อนศัตรูแววตาของเด็กหญิงเต็มไปด้วยน้ำตาเธอสั่นไปทั้งร่างเสียงสะอื้นหลุดออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ชายปริศนาเอียงคอมองชายแปลกหน้าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจฉันสงสัยจริงๆว่านายจะทำอะไรได้ ก่อนที่เขาจะทันได้พูดอะไรต่อเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้งจากที่ไหนสักแห่งเงาหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วราวกับพายุเสียงหวีดของกระสุนแหวกผ่านอากาศทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไปจนไม่มีใครทันได้ตั้งตัว เสียงปืนดังสะท้อนก้องทั่วห้องช่างชายก้าวถอยหลังดวงตาเบิกกว้างเมื่อแรงกระแทกจากกระสุนเจาะเข้าที่แขนซ้ายของเขาเลือดกระเซ็นออกจากบาดแผลแต่แทนที่เขาจะร้องออกมากลับหัวเราะต่ำๆราวกับสนุกกับความเจ็บปวดที่ได้รับชายแปลกหน้าฉวยโอกาสนั้นพุ่งตัวไปข้างหน้าดึงปืนขึ้นมาเล็งแต่ศัตรูยังไวพอจะกระโจนหลบไปด้านข้างก่อนที่กระสุนจะพุ่งเข้าใส่ เสียงกระจกแตกอีกครั้งเงาของใครบางคนปรากฏขึ้นที่หน้าต่างร่างสูงโปร่งในชุดดำพุ่งตัวเข้ามาด้วยความเร็วร่างของเขาแทบกลืนไปกับเงามือสั้นสองเล่มในมือสะท้อนแสงวาววับก่อนที่เขาจะปักเข้าที่ลำคอของหนึ่งในลูกน้องชายปริศนาเลือดสาดกระเซ็นร่างเนาร่างทรุดลงโดยไม่มีโอกาสแม้แต่จะร้องขอชีวิตชายปริศนาหรี่ตาลงก่อนจะเอ่ยยอเสียงต่ำในที่สุดก็โผล่มา ชายแปลกหน้าจำเป็นต้องเบี่ยงความสนใจไปที่ผู้มาใหม่เขารู้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้มาที่นี่เพื่อช่วยเขาแต่อาจมีเป้าหมายอื่นชายปริศนาใช้จังหวะนี้ถอยไปด้านหลังคว้าเด็กหญิงมาเป็นโล่มือที่เปื้อนเลือดบีบแขนของเธอแน่นจะนอเธอกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาของเธอจับจ้องไปที่พี่ชายและชายแปลกหน้าอย่างหวาดกลัว ขยับอีกก้าวเดียวเด็กนี่ตาย น้ำเสียงของเขาเย็นเยียบแม้รอยยิ้มจะยังคงอยู่บนใบหน้าชายแปลกหน้าชะงักมือของเขากำปืนแน่นกว่าเดิมเหงื่อไหลซึมตามไรผมไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะเขาต้องคิดให้เร็วว่าเขาจะช่วยเด็กหญิงออกมาได้อย่างไร ชายลึกลับที่เพิ่งเข้ามาในห้องหยุดเคลื่อนไหวเช่นกันมีดสั้นในมือของเขายังเปื้อนเลือดแต่ท่าทางของเขาสงบนิ่งราวกับรอจังหวะที่เหมาะสมสายตาของเขากวาดมองทุกคนในห้องราวกับกำลังประเมินสถานการณ์ ชายปริศนาเลื่อนปลายกระบอกปืนจากมันจืนที่ศีรษะเด็กหญิงมือของเธอสั่นเทาเธอพยายามดิ้นรนแต่แรงของเธอเทียบไม่ได้เลยกับแรงบีบของเขาชายแปลกหน้ารู้ว่าเขามีเวลาไม่มาก เสียงลมหายใจของทุกคนหนักหน่วงแต่แล้วเสียงหัวเราะแผ่วเบาของชายปริศนาก็ดังขึ้นรู้ไหมอะไรที่สนุกที่สุด ไม่มีใครตอบ คือการได้เห็นพวกแกต้องตัดสินใจว่าจะช่วยเด็กนี่หรือจะเอาตัวรอดเอง เขากดปากกระบอกปืนแนบไปกับขมับของเด็กหญิงนิ้วของเขาค่อยๆกระชับที่ไกปืนชายแปลกหน้าศพในใจสายตาของเขากวาดไปทั่วห้องพยายามหาทางรอดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ทันใดนั้นแสงไฟจากภายนอกสาดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่างเงาของใครบางคนปรากฏขึ้นที่ทางเข้าบ้านเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้องทุกสายตาหันไปมอง เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง เสียงปืนดังขึ้นก้องทั่วห้องกระสุนพุ่งผ่านอากาศก่อนที่ร่างของชายปริศนาจะสะดุ้งเฮือกเขาหันขวับไปทางต้นเสียงสายตาเบิกโพลงด้วยความตกใจเลือดสีเข้มไหลซึมออกจากไหล่ขวาของเขารอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆจางหายกลายเป็นนอความเดือดดาลแสงจากภายนอกส่องกระทบใบหน้าของบุคคลที่เพิ่งปรากฏตัวร่างสูงในชุดคลุมสีดำยืนเด่นอยู่ที่ประตูปืนกระบอกยาวในมือของเขายังคงมีควันจางๆลอยขึ้นจากปลายกระบอกดวงตาสีเข้มเต็มเต็มเต็มด้วยประกายอำมหิตชายแปลกหน้าหัวใจเต้นแรงเขารู้จักชายคนนี้ดีเกินไป ในที่สุดแกก็โผล่มาชายปริศนาพึมพำเสียงแหบพร่าเลือดไหลซึมออกจากบาดแผลมากขึ้นแต่เขายังฝืนยืนอย่างมั่นคง ปล่อยเด็กเสียงของชายในชุดดำเย็นเยียบราวกับน้ำแข็งปืนของเขายังคงจ่อเป้าหมายอย่างแม่นยำไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย ชายปริศนาแสยะยิ้มแม้จะอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบเขายังยืนตัวตรงมือข้างหนึ่งยังคงบีบแขนเด็กหญิงแน่นเด็กน้อยตัวสั่นเธอพยายามจะดิ้นหนีแต่แรงของเธอแทบไม่มีผลใดๆคิดว่าแกจะยิงฉันได้ทันเหรอชายปริศนาเอ่ยเสียงเย้ยหยันถ้าฉันกระตุกไกปืนก่อนล่ะ ชายในชุดดำไม่ตอบดวงตาของเขานิ่งสงบราวกับพยายามประเมินสถานการณ์ ชายแปลกหน้าฝืนตัวเองให้ขยับเขากำปืนแม้บาดแผลที่ไหล่จะทำให้เขาสูญเสียพละกำลังไปมากแต่เขารู้ดีว่าโอกาสนี้คือสิ่งที่เขารอคอย แสงไฟภายนอกยังคงส่องเข้ามาสะท้อนกับเศษกระจกที่แตกกระจายบนพื้นเสียงลมพัดลอดผ่านช่องประตูหน้าต่างทำให้ม่านที่ฉีกขาดสะบัดไหวชาประหารประหวนในลำคอเขาเงยหน้ามองชายในชุดดำก่อนจะพูดออกมาเสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ก็ได้งั้นเรามาเล่นเกมกันเถอะ สิ้นคำพูดของเขาทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในพริบตา เขากระชากเด็กหญิงขึ้นมาบังตัวเองพลางกดปากกระบอกปืนแนบกับขมับของเธอแรงกดทำให้เด็กหญิงร้องไห้ออกมาอย่างงอหมดหวังเสียงสะอื้นของเธอสั่นสะท้านไปทั่วห้องชายแปลกหน้ากัดฟันแน่นขณะที่ชายในชุดดำหรี่ตาลงดวงตาของเขาคำนวณระยะทางอย่างแม่นยำทุกเสี้ยววินาทีมีค่า ชายปริศนาตัดสินใจใช้โอกาสนี้เป็นตัวประกันเขาถอยหลังไปช้าๆดวงตายังคงจับจ้องทุกความเคลื่อนไหวของชายแปลกหน้าและชายในชุดดำอย่าคิดจะทำอะไรโง่ๆไม่งั้นเด็กนี่ไม่รอดแน่เขาพูดเสียงเหี้ยมปืนยังคงจ่อหัวเด็กหญิงนิ้วของเขาขยับใกล้ไกปืนมากขึ้น แต่ทันใดนั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง เสียงกระซิบเบาๆราวกับเสียงของสายลมที่ลอดผ่านช่องว่างของกำแพงมันเป็นเสียงแผ่วเบาแต่กลับทำให้บรรยากาศในห้องเย็นลงอย่างประหลาดชายปริศนาขมวดคิ้วดวงตาของเขาเบิกโพลงเมื่อรู้สึกถึงบางอย่างที่เย็นเยียบกำลังไต่ขึ้นมาตามกระดูกสันหลังของเขา เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่องแต่มันไม่ได้มาจากใครในห้องนี้ชายแปลกหน้ารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปอากาศหนักอึ้งราวกับถูกแรงบางอย่างกดทับแต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยอะไรออกมาเงามืดจากมุมห้องก็เริ่มขยับตัว ชายปริศนาเองก็รู้สึกได้เขาหันขวับไปมองแต่แล้วร่างของเขาก็แข็งทื่อไปชั่วขณะภาพที่ปรากฏตรงหน้าเขาทำให้ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง ร่างของหญิงสาวในชุดเปื้อนเลือดกำยืนอยู่ในเงามืดผิวของเธอซีดเผือดราวกับไร้ชีวิตดวงตาของเธอกลวงโบแต่ภายในนั้นกลับมีเงาสะท้อนของเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้เธอเอียงคอเล็กน้อยรอยยิ้มบิดเบี้ยวปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เคยงดงามเธออ้าปากออกช้าๆและเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชายปริศนารู้สึกได้ถึงเหงื่อเย็นที่ไหลซึมออกจากแผ่นหลังแม้ว่าเขาจะเป็นคนเลือดเย็นขนาดไหนแต่ในตอนนี้มือของเขากลับสั่นเทา เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำเสียงสั่นเพราะเขารู้ว่าเธอคือใคร เธอคือผู้หญิงที่เขาเคยฆ่าด้วยมือของตัวเอง เงานั้นขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆดวงตาว่างเปล่าของเธอจ้องลึกเข้าไปในวิญญาณของเขาก่อนที่เสียงกระซิบจะดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันแฝงไปด้วยความโกรธเกรี้ยว คืนชีวิตฉันมา ชายปริศนาหวีดร้องออกมาอย่างไม่เป็นภาษาในที่สุดความกลัวก็เข้าครอบงำเขาปล่อยมือจากเด็กหญิงอย่างลืมตัวก่อนจะถอยกรูดไปจนหลังชนกับกำแพงเขาพยายามจะยกปืนขึ้นยิงแต่แล้วเสียงแตกดังขึ้น ร่างของเขากระตุกเฮือกก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงเลือดสีเข้มไหลซึมออกจากกลางหน้าผากชายในชุดดำลดปืนลงดวงตาของเขายังคงแน่วแน่ร่างของชายปริศนาค่อยๆทรุดลงพื้นแสงไฟสะท้อนภาพของเงามืดที่ค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับรอยยิ้มของหญิงสาวในชุดเปื้อนเลือด แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะจบเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นอีกครั้งจากภายนอกบ้านเสียงฝีเท้าหลายคู่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างรวดเร็วเงาของใครบางคนปรากฏขึ้นที่ทางเข้าบ้าน พวกมันยังไม่หมดชายแปลกหน้ากระซิบเสียงต่ำขณะที่เด็กหญิงยังคงร้องให้เสียงสะอื้นของเธอดังสะท้อนในห้องที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและเศษซากขององค์การต่อสู้เสียงฝีเท้าหนักๆดังเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับเสียงของปืนที่ถูกขึ้นลำอีกครั้ง เสียงฝีเท้าหนักๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆเงาดำของกลุ่มคนหลายคนปรากฏขึ้นที่หน้าประตูดวงตาของชายแปลกหน้ารีลงมือของเขายังกำปืนแน่นเลือดจากบาดแผลไหลซึมเปื้อนแขนเสื้อแต่ไม่มีเวลาสนใจความเจ็บปวดในตอนนี้เด็กหญิงที่เพิ่งได้รับอิสระยังคงตัวสั่นสะอื้นอยู่ด้านหลังเธอกอดตัวเองแน่นร่างกายอ่อนแรงจากความหวาดกลัวขณะที่ชายในชุดดำขยับบอตัวเล็กน้อยมองออกไปยังเงาที่ใกล้เข้ามาเสียงขึ้นลำปืนดังชัดเจนบรรยากาศในห้องยังคงหนักอึ้งด้วยกลิ่นเลือดและไอเย็นที่เหมือนจะยังหลงเหลืออยู่ พวกมันมาแล้วชายแปลกหน้าพึมพำเสียงต่ำเขาหันไปสบตากับชายในชุดดำทั้งคู่รู้ดีว่ายังหนีไม่ได้ยังมีศัตรูอีกมากที่รออยู่ข้างนอก ชายในชุดดำไม่พูดอะไรเพียงแต่ยกปืนขึ้นในระดับอกพร้อมที่จะเหนี่ยวไกทุกวินาทีที่ผ่านไปเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดเงาขยับเข้ามาใกล้ประตูที่เปิดแง้มอยู่ดูเหมือนจะเป็นจุดเดียวที่กั้นระหว่างความเป็นกับความตาย แล้วทุกอย่างก็เริ่มขึ้น เสียงปืนดังสนั่นกลุ่มชายที่พุ่งเข้ามาถูกกระสุนเจาะร่างกระเด็นไปด้านหลังบางคนล้มลงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดบางคนยังคงฝืนพุ่งไปข้างหน้าพร้อมปืนในมืออาชายแปลกหน้าถอยไปใกล้เด็กหญิงคอยปกป้องเธอจากกระสุนที่พุ่งมาราวกับห่าฝนเสียงปืนดังไม่ขาดสายขณะที่ชายในชุดดำยิงอย่างแม่นยำแต่ศัตรูมากเกินไป เราต้องออกไปจากที่นี่ชายแปลกหน้าตะโกนเหนือเสียงปืนเขากระชากแขนเด็กหญิงให้ลุกขึ้นแม้เธอจะยังอ่อนแรงแต่เธอรู้ดีว่าการหยุดอยู่กับที่คือความตาย ชายในชุดดำตัดสินใจพุ่งตัวไปทางหน้าต่างกระจกที่แตกอยู่ก่อนแล้วเขายกปืนขึ้นยิงปะทะอีกระลอกก่อนจะหันไปพยักหน้าให้ชายแปลกหน้าเป็นสัญญาณว่าได้เวลาแล้วไป ชายแปลกหน้าผลักเด็กหญิงไปข้างหน้าพวกเขาทะลุผ่านหน้าต่างออกไปกระจกบาดเป็นทางยาวบนแขนแต่ไม่มีเวลามาสนใจความมืดด้านนอกกลืนพวกเขาเข้าไป เสียงปืนยังคงดังตามหลังแต่พวกเขาไม่หยุดวิ่งเท้าเปล่าของเด็กหญิงเหยียบลงบนหินและเศษซากแต่เธอไม่ร้องออกมาสักคำเธอกัดฟันแน่นร่างเล็กๆของเธอวิ่งสุดกำลังตามแรงฉุดของชายแปลกหน้าเสียงลมหายใจหอบหนักของเขาบ่งบอกว่าบาดแผลกำลังทำให้เขาอ่อนแรงแต่เขายังไม่ยอมหยุด พวกเขาวิ่งผ่านป่าทึบเสียงใบไม้สั่นไหวตามแรงลมที่โหมกระหน่ำความมืดทำให้แทบมองไม่เห็นทางข้างหน้าเสียงของศัตรูยังคงดังอยู่ไกลๆแต่พวกมันก็ไม่ลดละ อีกนิดเดียวชายแปลกหน้าพึมพำกับตัวเองขณะที่ร่างของเขาเริ่มอ่อนแรงเขาเหลือบมองเด็กหญิงที่ยังคงวิ่งตามเขาอย่างสุดกำลังหัวใจของเขาเต้นแรงมันไม่ได้เต้นเพราะความกลัวแต่มันเป็นความโกรธเป็นความรู้สึกที่เขาไม่อยากให้เธอต้องเจอสิ่งนี้ แล้วพวกเขาก็เห็นมัน รถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ไม่ไกลไฟหน้าของมันยังคงติดอยู่รอพวกเขาอยู่ชายในชุดดำมาถึงก่อนแล้วเขาเปิดประตูรถพร้อมตะโกนขึ้นมาเร็ว ชายแปลกหน้าดันเด็กหญิงขึ้นไปก่อนแล้วตัวเองก็ตามขึ้นไปติดติดเสียงเครื่องยนต์คำรามลั่นชายในชุดดำเหยียบคันเร่งเต็มที่ล้อรถบดกับดินก่อนจะทะยานไปข้างหน้าผ่านความมืดเสียงปืนยังดังไล่หลังแต่พวกมันไล่ตามไม่ทันอีกต่อไป เด็กหญิงหายใจหอบหนักเธอซุกตัวในอ้อมแขนของชายแปลกหน้าน้ำตายังไหลอาบแก้มแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เพราะความหวาดกลัวมันเป็นน้ำตาของความโล่งใจ ชายแปลกหน้าหันไปมองชายในชุดดำทั้งสองไม่ได้พูดอะไรไม่มีคำพูดใดจะมีความหมายเท่ากับสิ่งที่พวกเขาผ่านมาพวกเขารอดแล้วอย่างน้อยก็ในตอนนี้ แต่ในขณะที่รถกำลังแล่นไปตามถนนเปลี่ยวท่ามกลางความเงียบงันที่โรยตัวลงมาเด็กหญิงก็ขยับตัวเล็กน้อยเธอเงยหน้าขึ้นมองชายแปลกหน้าดวงตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เธอเป็นใครกันแน่เธอกระซิบเบาๆชายแปลกหน้าสบตากับเธอเขาอ้าปากราวกับจะพูดอะไรบางอย่างแต่แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกระซิบเดียวกันกับที่เขาได้ยินในบ้าน เขาชะงักใจเต้นแรงขึ้นทันใดนั้นแสงไฟจากหน้ารถก็สะท้อนให้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่บนกระจกหลัง มันเป็นภาพสะท้อนของหญิงสาวในชุดเปื้อนเลือด เธอยังคงยืนอยู่ที่นั่นดวงตาว่างเปล่ายิ้มบางๆให้กับพวกเขาก่อนที่เธอจะกระซิบเพียงคำเดียว เกมยังไม่จบ ชายแปลกหน้าแข็งทื่อหัวใจของเขาหยุดเต้นไปเสี้ยววินาทีรถยังคงแล่นไปข้างหน้าแต่ในตอนนี้เขาแน่ใจแล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ยังไม่สิ้นสุด บางอย่างกำลังตามพวกเขามาและมันจะไม่หยุดจนกว่าทุกอย่างจะจบจริงๆ